สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จากรายการเต็มร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดณขณะนี้เรามา รู้จักกับทางเจ้าของแปลงกันสักนิดนึงแนะนำชื่อด้วยครับ
ค่ะ ชื่อโยมบุญชอบค่ะ
อ๋อคุณยมบุญชอบนะฮะผมเรียกพี่ยมแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ยมครับแปลงที่เห็นตรงนี้คุ้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเหลือเกินเขาเรียกว่า แปลงอะไรครับเนี่ย
ใบบัวบกค่ะ
ใบบัวบกแก้แก้ช้ำ
ค่ะ แก้ช้ำในค่ะ
ช้ำใน
แก้โรคหลายๆชนิดแก้
แล้วถามจริงถามจริงที่ปลูกมานี้แก้ได้ไหมเนี่ยช้ำในเนี่ย
ได้ค่ะ
อ๋อได้เนาะยืนยันแล้ว
ไปทำ ไปทำน้ำคั้นน่ะ
ยืน อ๋อ
กัน
ยืนยันจากพี่ยมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้หลายอย่าง
เอ่อทีนี้วันนี้ชุดฉีดพ่นสี่สหายได้เข้ามาถือว่าเป็นแปลงแรกเอ่อได้ทำการฉีดเนี่ย อ๋อมันจะแตกต่างจากจากแปลงอื่นๆยังไงครับหมายถึงความที่เราเห็น
ถือว่าแตกต่างที่
คือใบมันใหญ่ขึ้นหนา
ใบใหญ่ขึ้นแล้วหนาขึ้นค่ะ
หนาขึ้น สูงขึ้น
ค่ะ สูงไวอากาศร้อน
อากาศร้อนก็ไปได้สรุปง่ายๆ
ได้ค่ะ
ซึ่งซึ่งช่วงนี้ปกติพืชจะมีปัญหาหมดถูกต้องไหมครับ
จะมีปัญหาไม่โตค่ะ
อ่าไม่โตใช่ไหมฮะ
เพราะฉีดตัวนี้ไปแล้วโตค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอ้โหแล้วนี่ถ้าอากาศปกติไปกันใหญ่เลยนะเนี่ย
โตดี
นะครับ
ดีมากเลยค่ะได้ค่ะ
แล้ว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 ใบหนาขึ้นไหม
หนา เรียกว่า มันต้อง
น้ำหนักน้ำหนักดีขึ้นไหมอาถามจริง
ดีดีขึ้นค่ะ
ดีกว่านะดีกว่านะ
แล้วก็แมลงไม่ไม่กวน
ไม่ยุ่งไม่กวน
ไม่กวนค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ถือว่ากวน
กวนมากเลยไม่ค่อยได้ตัดพอตัดแล้วตาย
อ๋อ เหรอ
จ้ะ แล้วพอใช้ตัวนี้แลผักหนาขึ้นแล้วสวยขึ้น
ก็ก็ก็เป็นอีกเรื่องแล้วแล้ว แล้วเราได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรบ้างไหมครับ
ตอนที่ฉีดนี่ไปไม่ได้ใส่เลย ลองดูทดลองดูค่ะ
ยืนยันใช่ไหมฮะโอ้โหลองของ
ทดลองของค่ะ ทดลองดูก่อนค่ะ
<laughs> ครับท่านผู้ชมเรามาดูใกล้ๆนะฮะนี่คือ
ค่ะ
ใบบัวบกนะครับซึ่งณขณะนี้เอ่อจะให้เห็นชัดนะฮะบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ฉีดค่ะ ฉีดแค่หลักนี้เลยค่ะท่อนี้ค่ะ
นี่ฮะจากหลักหลักนี้ไปนะฮะสังเกตนะนี่คือที่ไม่ได้ฉีดจะห่างๆนะครับเอ่ออันนั้นเท้านะครับไม่ใช่ใบบัวบก
ค่ะ
แล้วพอมาดูตรงนี้นะครับนี่คือจากหลักหลักนี้ไปฉีดนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหแตกแตกต่างกันช่างมากมายเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับ
ร่องนู้นไม่ได้ฉีดลองทดลองดูไม่ได้ฉีดฉีดร่องนี้อะจะพร้อมกันอันนี้
อ้าวกลับไปดูตรงกันข้ามอีกที่ไม่ได้ฉีด
ค่ะ
นะท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับเอ่อด้วยสีก็ดีใบที่เล็กกว่าก็ดี
ค่ะ
นะฮะแล้วเรากลับมาแปลงที่พี่ยมบอกว่าฉีด
ฉีดค่ะ
นี่ครับแน่นไหมครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ
ค่ะ
ใบใหญ่ๆอากาศร้อนๆที่เขาบอกว่า
มันเหมือนไม่กวนค่ะ
โอ้ปกติแล้วมันจะไม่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 นะอากาศร้อนเนี่ยมันจะไม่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 พูดง่ายว่า
จะกวนก็ต้องฉีดเลย แล้วใบมันจะไม่ไม่พุ่ง
ต้นไม่พุ่ง เออ
ค่ะ ใช้ตัวนี้แล้วพุ่งค่ะ
โอ้สุดยอด
เนี่ยทั้งร่องไปเนี่ยร่องเนี้ยฉีดทั้งร่อง
ครับ
หม้อหนึ่ง
ยืนยันนะฮะวันนี้พอใจไหมครับกับกับชุดฉีดพ่นสีสหาย
ค่ะ พอใจค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ดีนะ
ใช้ดีด้วยค่ะ
โอเคเยี่ยมเลย
แล้วก็ใช้ต้นทุน
ต่ำ
น้อยต่ำ
ฮะ
จ้ะ
ก็ครับเดี๋ยวยืนยันพื้นที่อีกทีตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับเนี่ย
หมู่บ้าน หมู่แปดบ้านกระพังแพลอยค่ะ
เอ่ออำเภอ
อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
อ๋อติดบางเลนติดนครปฐมแล้ว
ค่ะ
แหมก็ข้ามมันนิดเดียวเนาะ
คนละฝั่ง คนละฝั่งข้ามคลองค่ะ
คนละฝั่ง โอเค
ค่ะ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นแปลงแรกจริงๆนะครับที่ได้เข้ามาทำการทดลองในชุดฉีดพ่นสีสหาย
ค่ะ จ้ะ
ที่สำคัญคือถามจริงๆเอ่อเราได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับ
ก็ตั้งกระฉีดตัดแบบนั้นยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ
ไม่ได้ใส่แต่ครั้งแรกเราใส่แร่ด้วยไหมฮะ
ใส่ของที่เอามาให้นนตอนนั้นน่ะหน่อยๆใส่น้อยๆค่ะ
ครับ อ๋อหน่อยๆ ครับ สรุปง่ายๆคืองามขึ้นมากับฮอร์โมนจริงๆนะครับ
ยาเนี่ยงาม ทุนปุ๋ยประหยัดปุ๋ยประหยัดต้นทุน
ทุนปุ๋ย โอเค ตรงประเด็นละนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ จ้ะ ประหยัดต้นทุนค่ะ
ก็เอาเป็นว่าขอให้ได้มีเงินเหลือเยอะๆนะจะได้เอาไปจุนเจือผู้อื่น
ค่ะ บอกชาวไร่ก็ขอให้เหลือเยอะๆเนี่ยลดต้นทุนด้วยใช้ยี่ห้อนี้เขาเรียกว่าใช้ได้เลย
ครับ อืม ครับครับ